สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังคงมีความผันผวนค่อนข้างมาก เนื่องจากได้รับข่าวการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐที่สวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ เก้า ถึงสอง ถึง สิบสอง พฤษภาคม โดยการพบปะระหว่างนายเฮอร์ลีเฟิง สมาชิกกรมการเมืองคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งนอกจากพบปะหารือกับบรรดาผู้นำสวิตและฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้ว นายเฮอร์ลี่เฟิง จะประชุมด้านเศรษฐกิจและการค้าร่วมระหว่างสกอตต์เบนเซน รัฐมนตรีการคลังของสหรัฐ โดยข่าวดังกล่าวได้สร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนทั่วไป เนื่องจากคาดว่าการเจรจาอาจจะไม่ประสบผลดีนัก เพราะว่าจีนไม่ได้ส่งบุคคลสำคัญเข้าร่วมการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าข่าวในตอนแรกทำให้ราคาทองคำร่วงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ และดีดกลับขึ้นมาปิดที่ระดับ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญ ขณะที่เช้านี้ราคาทองคำดีดขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สามพันสี่ร้อยสอง เหรียญ คล้ายกับ คล้ายกับว่า ตลาดรับรู้การเจรจาอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ โดยเป้าหมายแรกในระยะแถวบริเวณ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญ ซึ่งไปทำจุดสูงสุดเดิมเมื่อสองวันก่อน เนื่องนอกจากนี้ ยังมีข่าวจีนเพิ่มทุนสำรองทองคำต่อ เป็นเดือนที่หกในเดือนเมษายนตอกย้ำความพยายามในการเพิ่มการถือครองทองคำและนักลงทุนแห่ซื้อทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ขณะที่ข่าวการคงอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับตลาด รวมถึงการถ้อยแถลงของเฟดก็ไม่ได้สร้างสร้างความน่าสนใจใดๆ ราคาทองคำในตลาดคอมเมกไม่ได้เคลื่อนเคลื่อนไหวรุนแรงมากนัก โดยเป็นการตอบสนองข่าวกับสงครามการค้ามากกว่า ขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจโลกเริ่มชะลอตัวลง และอุปสงค์น้ำมันลดลง ในขณะที่อุปทานเพิ่มขึ้น ทำให้ราคาน้ำมันดิบร่วงหลุด หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรล โดยสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนมิถุนายนลดลง หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ต่อ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบ เบรนท์ส่งมอบเดือนกรกฎาคมลดลง หนึ่งจุดหกหก ตัน ปิดที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ตะ สอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขณะที่ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง เก้าสิบเก้าจุดสองแปด ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดหกแปด จุด ขณะที่ค่าเงินบาทเมื่อวานนี้ปิดที่ระดับ สามสิบสองจุดห้าหก บาทต่อดอลลาร์ และปิดที่ระดับ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดหกเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้ในเช้านี้ เพราะว่าค่าเงินบาท อ่อนค่าขึ้นจากเมื่อวานประมาณ ยี่สิบ สตางค์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิคในระยะสั้นทองคำยังคงมีความผันผวนไม่แน่นอน หลังจากที่เคลื่อนตัวในกรอบไซด์เวย์มาหนึ่งวันระหว่าง สามพันสามร้อยหกสิบห้า ถึง สามพันสี่ร้อย เหรียญ โดยเช้านี้เบรกขึ้นมา มีโอกาสจะที่จะทดสอบจุดสูงสุดเดิมที่แถวบริเวณ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญ และมีแนวต้านถัดไปที่ระดับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สามพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สำหรับ Gold Online Futures คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันสี่ร้อยสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เหรียญ และ Gold COMEX คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ